คนมีบุญนะคะ มีต้นทุนดีนะคะ จะเสริมดวงอะไรหยิบจับอะไรจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย จะบูชาเครื่องรางวัตถุมงคล มันก็ยิ่งได้ผลดีนะคะ แต่เวลาที่เป็นคนที่เหมือนกับบุญมันไม่มีกำลังอะนะคะ จะบูชาวัตถุมงคลสมเด็จองค์เป็นล้าน นะคะ มันยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ จะสวดมนต์ไหว้พระกรรมฐานจะไปบวชเฮ้ยทำไมคนบางคนเขาไปถือศีล7วันเขากลับมาขายของดี ไอเรานี่บวชเป็นเดือนแล้วนะคะ ยังไม่เห็นมีวี่แววจะได้งานกำลังตกงานอยู่อะไรแบบเนี้ยยังไม่เห็นมีวี่แววดวงดีกับเขาเลยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าต้นทุนบุญอ่ะมันมีไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้จะทำยังไงให้บุญของเราเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้นนะคะ เราตัดเรื่องทำทานไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดตอนนี้เราทรัพย์ไม่พร้อมนะคะสวดมนต์นะคะ ถือศีล ศีลเนี่ยบริสุทธิ์มากน้อยขนาดไหนนะคะ หักห้ามใจตัวเองได้ไหมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องคำพูดเนี่ย เราพูด นะคะ คำพูดมันมีหลายอย่างเนาะที่ทำให้เราผิดศีล คำพูด ตรงแต่ทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าเราบอกเราไม่โกหกนะคะ แต่คำพูดของเรามันทำร้ายคนอื่นหรือเปล่า ทำให้คนเกลียดชังกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าพูดไปเรื่อย พูดเพ้อเจ้อ พูดฟุ้งไปเรื่อย บางทีพูดยกตนข่มท่านกับคนอื่น แบบขิงคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเนี่ยสร้างความทุกข์ สร้างความด้อยค่าในใจให้เขาแล้วนะ อะไรอย่างเนี้ยหรือเปล่านะคะ เนี่ยคำพูดเนี่ยลองไปดูศีลข้อเนี่ยให้ดี ยังไม่ต้องพูดถึงการให้ทานเลยนะ ถ้าเกิดเราแบบไม่มีกำลังทรัพย์จริงๆนะคะ มีแล้วค่อยทำนะคะ มีแล้วค่อยทำ หรือตอนนี้มีน้อยก็ทำน้อย มีมากพยายามทำให้มากขึ้น แล้วยังไงต่อนะคะเรื่องใจนะคะ เรื่องใจ เฮ้ยมันเศร้าหมองหรือเปล่า เฮ้ยตอนนี้มันกำลังฟุ้งความคิดแบบสารพัดไปมากมายเนี่ย จิตมันไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลา เวลาที่จิตส่งออกนอกเนี่ยนะคะ พลังงานมันอ่อน มันเหมือนกับจิตเดินทางอะ จิตเดินทางไปมันก็ใช้แรงนะคะ คิดฟุ้งซ่าน คิดไปคิดมา เกิดความโลภ ความโกรธ ความหลงอีกอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยจิตหมดพลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาทำบุญของเราเนี่ยนะคะ ดูแลคุณภาพของบุญ บุญทุกอย่างมันเป็นบุญหมดแหละนะคะ แต่ถ้ายิ่งทำบุญด้วยสติปัญญานะคะ เหมือนกับเรามีปัญญาในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แบบแยบคายใส่ใจในการดูแลเรื่องการขัดเกลากิเลสของในใจของตัวเองอย่างเงี้ยให้มากขึ้นนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีบุญขึ้นมานะคะ และเมื่อเรามีบุญแล้ว ถ้ายังอยากชอบสายมูอยู่นะคะจะขอพรก็ได้ จะไปเอาบุญไปฝากเทพก็ได้นะคะ เอาบุญฝากท่านปุ๊บแล้วก็ แบบถ้าลูกมีวาสนานะ ท่านช่วยลูกกลับบ้างอะไรเงี้ยนะคะลูกเอาบุญฝากท่านแล้วนะ หรือว่าโอ้โหชอบเครื่องรางวัตถุมงคลยังชอบอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ เครื่องประดับสายมูอย่างของพี่มิ้นก็มีนะคะ ใครแบบมีเขาเรียกว่าต้องชะตานะคะ รู้สึกมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันก็บูชาได้ อย่างเช่นแหวนผูกดวงนะคะ แหวนผูกดวงหัวใจเศรษฐีแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดเป็นสีบานเย็นนี่เหมาะกับคุณสุภาพสตรีมากๆ คุณสุภาพบุรุษก็บูชาได้นะคะ มีสีน้ำเงินมีสีอะไรนะคะ ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสีไหนนะคะ ของ ศาสตร์ของพี่มิ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับสีประจำวันเกิดนะคะแต่ให้ดูสีที่ต้องชะตานะคะนั่นแปลว่าเทวดากำลังดลใจเรานะคะให้บูชาสีนั้นๆก็จะเพิ่มพลังงานดวงชะตาให้กับเรานะคะดังนั้นนะคะสร้างบุญก่อนและถ้ายังถูกใจอยากบูชาวัตถุมงคลมีบุญแล้วนะคะทุกอย่างนะคะร่วมด้วยช่วยกันส่งผลให้ดวงดีแน่นอนค่ะ